ครั้งก่อนที่เราเล่นตอบคำถามกันไปนะครับแต่ในครั้งนี้นะครับเราจะเล่นปริศนาฟ้าแลบกันนะครับก็จะเริ่มจากแบ็กก่อนพี่ตังแล้วก็พี่ไอซ์แล้วก็มาพี่ย่านะครับงั้นเริ่มที่แบ็กก่อนเราจะหาผู้ชนะนะครับที่ตอบได้เยอะสุดแต้มเยอะสุดนะครับ
ว่ารางวัลแตก เฮ้ย
อะไรอะเสียงอะไร
คนหนวด
<laughs> คนโดดเพื่อ
คนหนวด
ไอ้เหี้ย
โคตรชิว
มีเวลา2นาทีตั้งสติให้ดีพร้อมแล้วไป ถ้าขอเงินมาม้าไป9บาทจะซื้อมาม่าได้ซองครึ่งหรือครึ่งซองซองครึ่งครึ่งซองซองเดียวหลายซองไม่ซื้อเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นแทนแล้วแต่ร้านจะให้ซองเดียวโอเค
สองเดียว อ่ะ
ทุกถ้าอยากได้มาม่า2ซองจะต้องขอเงินมาม่าอย่างน้อยกี่บาท8บาท10บาท12บาท20บาทเผื่อซื้อของอย่างอื่นไม่ต้องขอเงินไปขโมยเอาง่ายกว่า <laughs> ขอไม่ได้เพราะมาม่าไม่ให้
ยี่สิบบาท
20บาท ผิด
โอ้ยสภาพ
ถ้าต้มน้ำไว้ข้างซองมาม่ากี่นาทีเส้นถึงจะสุก20นาทีจะได้เส้นเปื่อยๆประมาณ5นาทีจะได้เส้นที่อืดๆ2นาทีนิดๆ3นาทีพอดีมันจะสุกได้ไงเล่ากี่นาทีก็ได้แล้วแต่ชอบถ้าต้มน้ำนะ
2 นาทีนิดๆ2นาทีนิด
2นาทีนิดๆผิดถ้าลูกบอกมาม่าว่าถ้าลูกบอกมาม่าว่าอยากกินมาม่าครับแสดงว่าลูกเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย
ไอ้แบ็คเลิกแดกมาม่าก็จบเนี่ย
เป็นผู้เป็นคน เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ผู้ชาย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 
ครับแบบถ้วยครับอ่ะ <laughs> พอมาไหน ระหว่างเรากำลังให้ข้าวมะหมาอ่ะก็ได้ยินอาม่าบอกมาม้าว่า มากินมาม่าสรุปเรื่องนี้มีกี่คน2คน4คน3คน1คนกับอีก1 ตัว
สองคนสองคนสองคน
นับไม่ถ้วนไม่มีคนมีแต่หมา2คนนะ
เออ
ผิด3 วิสุดท้ายหมดเวลาหมดเวลา
แม่งงงกับอะไรไม่รู้แบบไปแบบอะไร <laughs> ที่การขัดอ่ะเออมันงง
คือแบบมันจะเริ่มงงเรื่อยๆใช่ แบ็คได้แค่1แต้มนะครับ1 แต้มเลย
เออดีแล้วเยอะแล้วเยอะสุดแล้ว
ต่อไปพี่ตังนะครับ
อันนี้ศูนย์
ก็ อย่างที่
ตังเพลงโชว์
โอ้ไอคิว300รอบนี้กูได้ตังค์แน่
เมื่อกี้ เมื่อกี้ได้ศูนย์
พลังใบ จะเอาให้หมดเลยตังค์เนี่ย
อ๋อตีไปมา
2 นาทีลายสกอตเป็นลายที่มาจากประเทศอะไรไอร์แลนด์สกอตแลนด์สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสไทยนี่แหละหรือว่าผิดทุก
คนหนวด
เอาดิ
ข้อ
เอาดิ
ไอร์แลนด์สกอตแลนด์สหรัฐอเมริกา
สกอตแลนด์
ลายสกอตนะโอเคมาจากสกอตแลนด์ ถูกไอ้แต่ถูกแต่ถูกถูก
อ่ะ
ถูกถูกหลุยแลปสเตอร์มีชื่อจริงว่าหลุยนามสกุลอะไรสกอตอันวาปาสเตอร์วิตตองอันวาสกอตหรือผิดทุกข้อ
วิตตอง
หลุยวิตตองนะ ผิดผิดผิดหลุยวิตตองคือกระเป๋าพี่ไม่ใช่คนหลุยสกอตเป็นลูกครึ่งไทยกับชาติอะไรหลุยสกอตนะอิตาลีสหรัฐอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์สกอตแลนด์ไทยนี่แหละหรือว่าผิดทุกข้อหลุยสกอต
มันคือเป็ดอะไร สหรัฐ
โอเคสหรัฐ ผิดสกอตเทปเกิดที่ประเทศอะไรสหรัฐอเมริกาเยอรมันสวิสสกอตแลนด์ไทยนี่แหละแล้วก็ผิดทุกข้อ
ไทยนี่แหละ
ผิด
เหี้ยใครจะรู้วะ
เห็นนักอวกาศว่าอวกาศอ่ะ
สกอตไบรท์เกิดที่ประเทศอะไรสวิตเซอร์แลนด์สหรัฐอเมริกาสกอตแลนด์เยอรมันไทยนี่แหละผิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อผิด สกอตวิสกี้เกิดที่ประเทศอะไรเยอรมันสหรัฐอเมริกาสกอตแลนด์รัสเซียไทยนี่แหละผิดทุกข้อ
ไปถามพ่อมึง
<laughs> มันมีเกิด
ถามใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยถามแบบคนนู้นที่นี้นั้น
ตลอด
พี่ต้องไปมาม่า
สกอต
มันคือดาราป่ะวะกูอยากจะรู้เนี่ย
แล้วล่ะ
พี่
ไอ้สกอตเหี้ยแม่ง
ตอบไม่ตอบไม่ตอบ
แม่งไม่อยากตอบเลยนะไอ้
เวลาเดินอยู่ไอ้ตังเวลาเดิน
แม่งว่ะ
เวลาเดินอยู่พี่เร็วๆตอบไปก่อน
อยู่
เยอรมัน
เยอรมันหมดเวลาเรียบร้อย
ใครว่าสกอตไหนวะ search เลยเหี้ยเห็นหน้าแม่งว่ะ ใครจะไปรู้เรื่องมึงเนี่ย
อะไรอ่ะเมื่อกี้
มันมีสกอตไบรท์ไงสกอตที่เป็นชื่อคนสกอตที่เป็นชื่อสถานที่อะไรต่างๆมันมีหลายอย่าง
สกอตไว้
คำถามมันจะไปทั้งสถานที่ทั้งคนทั้งสิ่งของเลยพี่ต้องดูจากโจทย์ใช่หนึ่งแต้มเหมือนกันกับแบ็คตอนนี้หนึ่งเท่านะต้องมีคนเกินนี้นะต้องมีคนเกินนี้
ไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกับมาม่าเลย
ย่าก่อนเลยกูก่อน ย่า
พี่ดิพี่ต้องพี่ดิ
พี่ก่อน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 
อยากให้เขาโกนหนวดไปก่อน
ครั้งใช่ไหมจะถามกี่ครั้ง
ประกอบเครื่องโกนหนวด What the fuck พี่ไอซ์นะครับต่อไปพี่ไอซ์คำถามภายใน2
ครับผม
นาทีเริ่ม ถ้าสระผมด้วยซันซิลล้างจานด้วยซันไลท่ามกลางซันไซ คุณจะโดนแดดไหม <laughs> ไม่โดนอยู่ในร่มไม่โดนทาครีมกันแดดไม่โดนเป็นตอนกลางคืนโดนเต็มๆหรือว่ายังสรุปไม่ได้หรือผิดทุกข้อ
โจร
โดนเต็มๆนะ
เออ
โอเคโดนเต็มๆถูกถ้าเราเจอสถานการณ์พลิกแพงเราต้องใช้อะไรใช้ชุดปฐมพยาบาลใช้สมองใช้เงินจำนวนมากซื้อพริกให้เพื่อนช่วยหรือทำอะไรไม่ถูกเลยหรือผิดทุกข้อ
เฮีย
ใช้สมอง
ใช้สมอง ผิด ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่ต้องพลิกเพลงเราต้องใช้อะไรใช้เงินจำนวนมากใช้แรงพลิกกลับมาใช้ชุดปฐมพยาบาลใช้สมองหรือว่าทำอะไรไม่ถูกเลยหรือผิดทุกข้อ
เออผิดทุกข้อ
โอเคผิดทุกข้อผิด
เอ้า
โลโก้ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาวมีรูปดาวอยู่กี่ดวง
ไม่มีสักดวง
ผิด
ไอ้เหี้ย
มันมีดวงอยู่
ถ้าผู้หญิงบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์ตั้งแต่คลอดลูกคนแรกเลยเนี่ยแสดงว่าผู้หญิงนี้บริสุทธิ์จริงหรือไม่
ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริงตัวไหนวะไม่จริงแน่นอนโอเคทุก กะทิชาวเกาะ
ไม่ต้องมาอือพี่เรารู้
หมดเวลาเรียบร้อย
หนึ่งข้อ
ตายแล้วไม่เกินข้อเดียว
พี่ เอาแล้
โอ้ย
วเอาแล้วดึงข้อหมดเลย
ไอ้ญาติ
ผมเกิดผมตอบสองข้อแล้วผมก็นั่งโกนหนวดดีกว่า
เดี๋ยวมึงเจอไอ้จอนเดี๋ยวเจอไอ้จอนกับกูอ่ะ
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เจอมาม่ากับอาม่า
ไม่ใช่ไอจอนพี่ไอสกอต
ดู
เออไอ้สักก้อน
ไว้ว่าคนที่มีสติสัมปชัญญะมันเป็นยังไง
มาหลักๆคือสติแล้วก็จำโจทย์ให้แม่น2
หลับตาแล้ว
นาที เริ่ม เงาะป่ากับเงาะโรงเรียนอะไรที่ต้องอยู่โรงเรียนเงาะรักเรียนเงาะโรงเรียนเงาะที่ไม่ใช่2,000นี้เลยไม่ใช่หรือว่าเงาะป่าไม่มีอะไรต้องอยู่ในโรงเรียนเลยสักอย่าง
ไม่ต้องมีอะไรอยู่โรงเรียนครับ
หรื อต้องอยู่ในทั้งคู่ไม่มี
ไม่ต้องอยู่ในโรงเรียนครับ
โอเคมันต้องอยู่ในโรงเรียน
เอาแม่ค้าเอาไปก็ไม่ได้ดิ
ถูกต้องครับเงาะป่ากับเงาะโรงเรียนอะไรกินเป็นเงาะป่าเงาะโรงเรียนเงาะโรงแรมเงาะที่ไม่ใช่ทั้ง2,000เนี้ยแล้วก็กินเป็นทั้งคู่นั่นแหละหรือว่ากินไม่เป็นทั้งคู่เลย
อะไรกินเป็น
อะไรกินเป็นไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่มั่นใจว่าอะไรกินเป็นมาที่นี่คือหมายความว่าอะไร
กินน้ำเปลือกอะ
ไม่ใช่ทั้งคู่อะ
ไม่ใช่ทั้งคู่ไม่ใช่ทั้งคู่โอเคพิษเงาะป่าอยู่โรงเรียนกับเงาะโรงเรียนอยู่ป่าอะไรเกิดขึ้นได้
กิน เงาะอย่างเดียวเลย เงาะป่า
<laughs> เงาะโรงแรมอยู่โรงเรียนเงาะโรงเรียนไปเรียนในป่าเงาะโรงเรียนอยู่ป่าหรือว่าเงาะป่าอยู่โรงเรียนหรือเกิดขึ้นในทั้งคู่หรือเกิดขึ้นไม่ได้ทั้งคู่เลย
ช้อยช้อยช้อย เงาะโรงเรียนอยู่ป่า
เงาะโรงเรียนอยู่ป่าผิด เงาะป่า
ข้อเดียวอีกแล้ว
เงาะป่ากินเงาะโรงเรียนกับเงาะโรงเรียนกินเงาะป่าอะไรเกิดขึ้นได้เงาะโรงเรียนกินโรงเรียนเงาะป่ากินโรงเรียนเงาะป่ากินเงาะป่าหรือเงาะโรงเรียนกินเงาะป่าหรือเกิดขึ้นทั้งคู่หรือไม่เกิดขึ้นทั้งคู่เลย
ไม่เกิดขึ้นทั้งคู่อะ
ผิด
<laughs> โกนหนวดดิโกนหนวดโกนหนวด
<laughs> ส่งของผ่าน SMS กับ EMS อันไหนเร็วกว่ากันผิด
อะไรนะ
ไม่หมดเวลาหมดเวลา
อ้าเดี๋ยวโกนหมดเลยเฮีย
ยังข้อเดียวเหมือนกันเหมือนเหลือคนเลย
หนึ่งข้อหมดเลย
ไอ้หนึ่งข้อหมดเลย
รอบแก้ตัวให้พี่ยาก่อนไหมเราแก้ตัวแล้วมาวนมากลับ
เออสลับปะล่ะ
โอเค
อ่า
ได้
รอบแก้ตัวนะครับรอบแก้ตัวรอบนี้น่าจะมีคนที่ชนะแล้วแหละนะเมื่อกี้แบบโห
ใช่เหรอใช่เหรอ
คำถามมันยากจริงๆนะครับคำถามยากจริง
ใช่เดี๋ยวก่อนวินมึงต้องอ่านให้ถูกด้วยสัตว์
มันงง อ๋อได้
นี่มันมีผลเลยเมื่อกี้
ไม่มีหรอกมีอะไรเลย
ไม่มีเฮียอะไรมีสัตว์เฮีย
มันบอกเงาะป่ากับเงาะโรงเรียนอะไรนั้นแล้วมันสักพักมีเงาะโรงแรมมาด้วยงง
ไว้อ่ะ ง่ายกว่าเดิมเลย
พี่ย่าเริ่มเลยพี่ย่าเดี๋ยววนกลับทางเดิมนะวนกลับทางเดิมจากพี่ย่านะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ที่9คะแนนแล้วกันนะ
เย้9 คะแนนแจ็คพอตแตกเลย 1,000 อะถ้าได้จริงๆ
เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะ
ขึ้นมา2 นาที ถ้าปีนี้ A มีอายุ2 เท่านะของ B พอดีเลยเนี่ยปีหน้า A จะอายุเป็น2 เท่าของ B อยู่ไหมปีหน้าก็ตายแล้วหรือว่าปีหน้าเนี่ย A ก็ตายได้เหมือนกันทั้ง A ทั้ง B เนี่ยตายใช่หรือไม่ใช่หรือแล้วแต่อารมณ์
ไม่ใช่
ใช่นะไม่ใช่หรือใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถูกถ้าเราใช้น้ำยาล้างเล็บล้างไป2 เล็บเราจะเหลือกี่เล็บ18 เล็บ10 เล็บ8 เล็บ20 เล็บหรือไม่เหลือสักเล็บเลยหรือผิดทุกข้อใช้น้ำยาล้างเล็บนะใช้ไป2 เล็บเราจะเหลือกี่เล็บ 18 18
ย่า
เอาดิ
18หรือ20หรือไม่เหลือสักเล็บ
อย่าเดิน
18
18นะ
20 20
ผิด
เป็นแรงงานของ18
20พี่เล็บมันไม่ได้หาย
เล็บไม่หายแค่ล้างพี่แค่ล้าง
เอา
เออไอ้ยังฝรั่งได้ไม่มาครับผมวะ
ลืม เวอร์เวอร์เวอร์
ถ้าเอาเหล้าขาวไปใส่ขวดโค้กเปล่าน้ำในขวดจะสีอะไรเหล้าขาวไปใส่ในขวดโค้กเปล่านะน้ำในขวดจะสีอะไรนะสีน้ำตาลเข้มสีแดงสีน้ำเงินสีขาวถูกทุกข้อหรือสีใส
สีใสสีใส
สีใสนะ
ไม่เคยกินเหล้าเว้ยไม่รู้
ถู กถ้าโดนยกเขาแปลว่าเขามายกเราหรือเราไปยกเขา
โจทย์โจทย์โจทย์เร็วเร็ว
เขายก เขายกเขาเขายกเราเรายกเขาเรายกเรา
ไม่มีอะไรอะไม่เกี่ยวอะไรเลย
ถูกทุกข้อหรือผิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อ
ถูกต้อง2ถ้าเราได้ยกเขาเราจะยกอะไรยกภูเขายกเขายกเรายกเขา
เฮ้ย
หรือถูกทุกข้อหรือผิดทุกข้อ
ยกเขาดิ
ยกเขานะ
ก็คือเขาอะ
ถูก 3เว้ย 3เว้ย
ไม่ใช่ภูเขานะ
เฮ้ย
ถ้าเขามายกเรา
ไอ้เหี้ย
เขาจะ ยกอะไรยกเขาครับหมดเวลา
เวลา
ได้3
ได้
ข้อ
แต้ม
ไอ้เหี้ย
ได้3 แต้ม
เห็นแมวแล้วอ่ะพ่อตาย
สามข้อ
เอาเว้ยเอาเว้ย
กาก โกนหนวดและ
แต่มันแบบโยกไปโยกมาแหละคำถามอ่ะพี่ไอซ์นะตอนนี้พี่ไอซ์โอเค3แต้มตอนนี้ที่ทำไว้สูงสุดคือพี่ย่านะครับ3แต้มนะครับ2
ระวังนะ
จอก
นาทีครับจับเวลาถ้าวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติเมื่อวานจะเป็นวันอะไรวันเสาร์วันศุกร์วันพ่อแห่งชาติวันครูวันอะไรก็ได้หรือวันเด็กไม่มีจริง
วันศุกร์
วันศุกร์นะถูกต้องดูไบมีเมืองหลวงชื่ออะไรอาบูดาบีเอมิเรตเปอร์เซียมุมไบเมืองหลวงชื่อเดียวกันหรือว่าดูไบไม่ใช่ประเทศดิ หรือเปอร์
เอมิเรต
โอเคเอมิเรตผิด
เฮ้ย กระบี่
อาบูดาบี
เอาพี่พูดไปแล้ว
เรียบร้อยครับไม่ทันครับไม่ทันครับ
ไตรกีฬาแข่งกีฬากี่อย่าง4 1 2 3ไม่จำกัดหรือผิดทุกข้อ
สาม
3ถูกต้องไตรกีฬาแข่งกีฬาทางบกทางน้ำหรือทางอากาศทางบกทางอากาศทางบกและทางน้ำหรือว่าทางน้ำอย่างเดียวหรือถูกทุกข้อหรือผิดทุกข้อ
ถูกทุกข้อ
บกทางน้ำโอเคถูกทุกข้อผิดทศกีฬาแข่งกีฬากี่รายการ
10
10โอเคถูกหนังไก่ตกปลาจมูกข้าวอะไรไม่อยู่บนตัวคนหนังไก่และจมูกข้าวข้อเดียวกันนะตาปลาหนังไก่จมูกข้าวอยู่บนตัวคนทั้งหมดหรือไม่ได้อยู่บนตัวคนเลย
เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
ไข่ตาปลาจมูกข้าวจมูกข้าวไม่ได้อยู่บนตัวคน
จมูกข้าวถูกต้องถ้าเรือล่มแสดงว่าเรืออยู่ที่ไหนใต้เงาไม้ใต้น้ำในทะเลทรายหรือในนรกถูกทุกข้อหรือผิดทุกข้อ
ใต้น้ำ
ใต้น้ำในน้ำโอเคถูก3ถ้าวิวาล่มแสดงว่าจัดงานวิวาที่ไหนหมดเวลา ได้3เท่าพี่ย่าใช่
พี่ตังรอแล้วพี่เดี๋ยวดูหน้าตาพี่ตังดิ
พี่ตังพร้อมแบ็ค
ยังไง
ศูนย์แต้มไม่อยู่จริง
กลับเป็นหม้อมาเลยเนาะ
ศูนย์แต้มมีอยู่จริง
<laughs> วันศุกร์ในหน้าร้อนกับวันศุกร์ในหน้าหนาววันไหนยาวกว่ากัน1แล้วแต่เดือน2วันศุกร์ในหน้าร้อนนั่นแหละหรือว่ายาวไม่เท่ากันหรือวันศุกร์ในหน้าหนาวหรือว่ายังไงก็ได้หรือว่าผิดทุกข้อหรือยาวเท่ากัน
แล้วแต่เดือน
แล้วแต่เดือนผิด <laughs> ยืนคุยกับสาวเฉยๆแล้วเราอยากให้ใจตรงกันเนี่ยเราต้องทำอย่างไรขยับตัวหรือว่าจริงใจกับเขาเนี่ยหรือว่าขยับปากหรือตั้งใจหรือยังไงก็ไม่ตรงหรอกแบบไม่ต้องทำอะไรเลยหรือแบบไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่ะ โอ้นี่จีบสาวมาเยอะครับประสบการณ์ตอบ
เร็ว
เวลาเดินอยู่เพื่อนเวลาเดินอยู่
ได้เต็มที่เลย
เร็ว
ยืนตรงกัน
ยืนตรงกันยืนตรงกันไม่มี
อย่าขยับตรงกันอะไรอย่างอ่ะ
ขยับตัวโอเค
เอาขยับตัว
ถู กถ้าเรายืนหันหน้าตรงคุยกับสาวเนี่ยแล้วอยากให้ใจตรงกันเราต้องขยับตัวไปทางซ้ายมือหรือขวามือของตัวเองซ้ายมือหรือขวามือก็ได้หรือไม่ต้องขยับเลยหรือเฉพาะขวามือหรือว่าเฉพาะซ้ายมือหรือไม่มีทางขยับได้ตรงกันได้หรือว่าเดินไปไกลๆเลยไปไกล
เป็นไง อืม ขอคำถามหน่อยดิ
ถ้าเรายืนตรงหน้ากับสาวแล้วอยากให้ใจตรงกันกับเขาเนี่ย เราต้องขยับตัวไปทางซ้ายมือหรือขวา
อืม ไม่ต้องขยับก็ได้
ขวามือ ไม่ต้องขยับนะ ผิด ถ้าเราหันหน้าตรงคุยกันกับตัวเองในกระจกเนี่ยแล้ว
ขวาไง
อ่า
อยากให้ใจตรงกันกับเราเราต้องขยับตัวไปทางซ้ายหรือขวามือของตัวเอง
ใช่คำถามง่ายๆอ่ะ
อืม
ซ้ายมือหรือขวามือก็ได้หรือไม่ต้องขยับซ้ายมืออย่างเดียวหรือขวามืออย่างเดียวไม่มีทางขยับให้ใจตรงกันได้หรอกหรือเดินไปไกลๆเลยหมดเวลา
ง่าย เป็น ง่าย ก็เดินซ้ายเดินขวา
<laughs> ยังไม่ได้ตอบเลย
มันง่ายมากเลยอ่
หมดเวลา
ได้กี่ข้อได้กี่ข้อ
ะ
ได้ข้อเดียว
คนเดียว
ข้อเดียวเหมือนเดิม
มาตรฐานตอนนี้อยู่ที่3นะพี่
มาตรฐานเราอยู่ที่3 เลย
มาเร็วเร็วมาผม
แบ็คตอนนี้มาที่แบ็คนะครับ
อยากมีเรื่องกับคนคิดคำถาม
2 นาทีจับเวลาถ้าเรากำลังจะเข้าบ้านอากาศร้อนมากๆในบ้านมีแอร์มีพัดลมมีทีวีเราจะต้องเปิดอะไรเป็นอย่างแรกเลยแอร์ทีวีหน้าต่างพัดลมหรือประตูบ้านหรือผิดทุกข้อ
เปิดประตู
โอเคถูกต้องสำนวนไม่ตายก็คางเหลืองคนเกือบตายคางกลายเป็นสีเหลืองเพราะอะไรเป็นดีซ่านหรือว่าน้ำเหลืองไหลหรือทายาทาสีหรือคางมันเหลืองตามฟัน
ต่อ
<laughs> หรือว่าผิดทุกข้อ
ปิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อนะ ผิด
โอ้ย
รถไฟฟ้าทุกวันนี้มีกี่สายแต่ในปี 2016 นะ2 สาย 7 สาย 1 สาย 5 สายหรือไม่มีสักสายหรือผิดทุกข้อ
หนึ่งสาย
1 สายผิด
หนึ่งข้อ
รถไฟฟ้า2 สายที่ว่าคือสายสีอะไรกับสายสีอะไรสายน้ำเงินกับแดงม่วงกับเขียวเขียว
กูไอ้สัส
น้ำเงินกับแดง
อ่อนกับเขียวเข้ม
น้ำเงินกับแดงน้ำเงินกับแดง
ผิดรถไฟฟ้าจอดศาลาอะไรศาลาแดงศาลายาศาลาวัดศาลาคนเศร้าถูกทุกข้อหรือว่าผิดทุกข้อ
สารวัตร
สารวัตร ผิดสถานีหลังคาแดงหลังคาสีอะไรเทาขาวเขียวแดง
สีแดงสีแดงสีแดง
ผิดวิ่งผลัด4 คูณ 100ถ้าคุณเป็นไม้3คุณจะต้องวิ่งกี่เมตร100 200 300 400กี่เมตรก็ได้หรือผิดทุกข้อ
กี่เมตรก็ได้
กี่เมตรก็ได้ ผิด
ลืม
วิ่งผลัด4 คูณ 100ถ้าคุณไม่ได้รับไม้จากใครคุณวิ่งได้ไหมได้
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ผิดกติกาหรือผิดทุกข้อ
ไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้เอาแล้วหมดเวลา
หนึ่งคนพี่ตัง
หมดเวลา <laughs> หนึ่งข้อ
พี่ตังมีเพื่อน
ตอนนี้สรุปคะแนนก็คือพี่ย่า กับพี่ไอซ์เท่ากันเราจะต้องมาวัด2คนนี้ใหม่ใน2นาทีเดี๋ยวเริ่มจากพี่ย่าก่อนตอนนี้ยัง3คะแนนนะเดี๋ยวผมนับรวมเลยนะ2นาทีสติกเกอร์วัดท่าไม้ได้มาจากวัดไหน
เกี่ยวปะล่ะ
ได้มาจากรถไม่ใช่วัดหรือว่าวัดท่าไม้นั่นแหละหรือว่าวัดท่าน้ำหรือไม่ก็วัดสายตาประกอบแว่นหรือสติกเกอร์ไม่มีจริงหรือข้อสุดท้ายคือไม่มีข้อใดถูกเลย
วัดท่าไม้
วัดท่าไม้ถูกต้องสติกเกอร์วัดเส้าหลินได้มาจากวัดไหนวัดบูตึงวัดท่าไม้วัดเส้าหลินวัดท่าน้ำวัดไหนก็ได้หรือว่าไม่มีแจกหรอก
ไม่มีแจกหรอก
ไม่มีแจก ถูกต้องถ้าอยากไปวัดท่าไม้ต้องไปจังหวัดไหนสมุทรปราการสมุทรสาครนครปฐม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เชี่ย
สมุทรสงครามหรือจังหวัดไหนก็ได้หรือว่าผิดทุกข้อ
ตาย ผิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อผิดพี่ถ้าอยากวัดท่าน้ำเนี่ยต้องไปจังหวัดไหนสมุทรสาครสมุท
จังหวัดไหนก็ได้
รปราจังหวัดไหนก็ได้นะ
ใช่
ถูกเหรียญบาทไปไหนเหรียญบาทที่เป็นดอเด็กนะ โรงกษาปณ์วัดหรือโรงรับจำนำโรงพยาบาลหรือไปไหนก็ได้หรือไม่ต้องไปไหนเลยหรือไม่ต้องไปไหน
ขอ ช้อยใหม่อีกรอบเอ้ยขอโจทย์ใหม่อีกรอบหนึ่ง
เหรียญบาทไปไหน โรงกษาปณ์วัดโรงรับจำ
โรงพยาบาล
โอเคถูกต้องไข่1โหลมีไข่ไก่กับไข่เป็ดอย่างละครึ่งสรุปมีไข่ทั้งหมดกี่ฟอง48 12 6 24หรือครึ่ง
12
โอเค ถูกต้องถ้าเราถูกหวยเลขท้าย2ตัวหมดเวลา3แต้มเขายังทำได้ที่3แต้มนับรวมกับเมื่อกี้เป็น6แล้วกัน
เวไอเวไอเวไอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถ้าพี่ไอตอบได้น้อยกว่า3แพ้และรางวัลจะเป็นของพี่ย่า500 บาท
ได้เลยอ่ะ
2 นาทีเริ่มจากเวลาก้อนขี้หมาเป็นชื่ออวัยวะของสัตว์ชนิดใดจระเข้หมาเสือแมว หรือมีในทุกสัตว์ทุกตัวอยู่แล้วหรือว่าผิดทุกข้อ
ผิดทุกข้อ
ก้อนขี้หมานะโอเคผิดทุกข้อผิดกล่องดำของเครื่องบินมีสีอะไร
ขี่หมาพี่
รู้เปล่าหรือเปล่าข้อเนี้ย
สีอะไร ดำเขียวส้มขาวไม่มีสีหรือว่าเป็นสีลุ้งเลย
ไม่รู้ ดำ
ดำ
ผิดสีส้ม
ผิด ถ้าเราต้องถ่ายรูป 2 นิ้วต้องชูนิ้วอะไรกับนิ้วอะไร
ไอ้เหี้ย
นิ้วนางกับนิ้วก้อยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นิ้วกลางกับนิ้วนางหรือว่านิ้วอะไรก็ได้แล้วแต่เราหรือไม่ต้องชูนิ้ว
ไม่ต้องชู
ถูกต้องปลาดุกเกล็ดสีอะไรดำเทาอ่อนหรือน้ำเงินเข้มน้ำตาลถูกทุกข้อหรือผิดทุกข้อ
เคยขูดไหมเนี่ยเคยขูดไหมเนี่ย
ปลาดุกอะเกล็ดสีอะไร
เคยขูดไหมเนี่ย
ดำ
มันไม่มีเกียรติ
ไม่มีเกล็ด
ไม่มีเกตพี่
โอ้ยเหี้ย
ไม่มีเกต
มันเหมือนปลาไหลอ่ะ
ลูก
ปลาการ์ตูน
บ้าไอ้เหี้ย
เกล็ดสีอะไรขาวเหลืองดำ
นีโม่พี่นีโม่อะ
ส้มสีใสหรือว่าผิดทุกข้อ
ส้ม
ผิด
ไอ้เหี้ยถามปลาไม่รู้
นีโม่ในการ์ตูนตามหาลูกตัวสีอะไรส้มขาวเหลืองแดงสีใสหรือผิดทุกข้อ
สีส้ม
สีส้มผิด
เอ้า
คนสูงต่ำดำขาวแสดงว่ามีคนอยู่อย่างน้อยกี่คน3 2 4 1หรือกี่คนก็ได้หรือไม่มีสักคนเลย
คนก็ได้
หมดเวลาพี่
เหี้ยถามเรื่องปลากูไม่รู้
ทำ ปลาดุกมีเกล็ดสี
กู
ปา
อะไร
แดกปลามันนั้นสุดแล้วนะ
ดูมีเกต อ่ะนะครับก็สรุปก็คือพี่ย่านะครับได้รับรางวัล500 บาทกับการแข่งขันนี้ไปนะครับแล้วก็สรุปคะแนนนะครับพี่ตังได้2พี่ไอซ์ได้
สี่
4พี่ย่า6นะครับก็คือพี่ย่าชนะนะครับได้รางวัล500 บาทครับแล้วก็อยากให้เราเล่นอะไรอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
รับทรัพย์กันเลยทีเดียว
พี่ผ่านมา2คลิปพี่ตัง
นั่งเงียบ
ไม่ ศูนย์